เลยใครเป็นชาวพิษณุ
ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้ามาอนุญาตและเราขอความ
ที่กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นการที่จัดงานโดยททท.
นะคะในเรื่องของขั้นตอนการเข้างานกันดีกว่าหลายๆ ท่านนะคะกังวลใจในยุคสมัยนี้เนี่ยโควิด -19 บอกเลยค่ะว่างานนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอน
จังหวัดพิษณุโลกนะคะชื่องาน พิษณุโลกเพลย์พาร์ค เรามีส่วนร่วมก็คือเราเป็นเจ้าของสถานที่เป็นพื้นที่
ก่อนที่คุณนะคะจะเข้ามาในงานของเราค่ะคุณต้องผ่านการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยก่อนก่อนเข้ามาค่ะเราจะมีจุดนะคะตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและคุณนะคะก็ต้องโชว์ค่ะผลตรวจ ATK ให้เราด้วยนะไม่งั้นเราไม่ให้เข้าต้องเป็นผลตรวจ ATK ล่าสุดนะคะไม่เกิน 72 ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ อยากให้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างนี้มาลงในจังหวัดพิษณุโลกของเราเยอะๆงานวันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ต้องการจะ ทำให้เหมือนกับเปิดเมืองให้เมืองรองเนี่ยได้มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่ครับน้องนิวเราไม่ได้ใจร้ายนะครับแต่เราอยากให้ทุกท่าน
ก็นำกิจกรรมดีๆเนี่ยมามอบให้กับเรา
มาเที่ยวงานของเรากันอย่างปลอดภัยและที่สำคัญครับ
ซึ่งเห็นบอกว่าในจังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยไปแค่
ภายในงานเราจำกัดผู้เข้าชมจำนวน 400ท่านที่ลงทะเบียน
4 จังหวัดไม่ได้ไปทุกจังหวัดนะคะ ก็มีพิษณุโลกสุโขทัยอุทัยธานีแล้วก็จังหวัดกำแพงเพชร
ผ่านหน้าแฟนเพจ Facebook ของเราเท่านั้นน้องนิวและ
ใช่แล้วค่ะ
พิษณุโลกก็เป็นหนึ่งในจังหวัดนั้นที่ททท.
ทุกท่านทั้ง 400 คนนะครับต้องผ่านมาตรการตามที่น้องนิวได้เรียนไปแล้วข้างต้นด้วยถ้าใครที่
เอากิจกรรมอย่างนี้มาลงให้เรา ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้พิษณุโลกของเราเนี่ยคึกคักมีชีวิตชีวา
อยากจะ walk in มาเผื่อมีผู้หลุดลงทะเบียนเนาะก็สามารถมาติดต่อบริเวณหน้างานได้ตั้งแต่
ซึ่ง สอบถามแล้วปรากฏว่าการไปแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็แล้วแต่อัตลักษณ์ของที่นั่นจะเป็นอย่างไร
6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับน้องนิว
อย่างพิษณุโลกเนี่ย
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศภายในงานนะคะเราก็มีกิจกรรมเยอะมากๆเลย
ใช้ธีมของการว่า
อย่างโซนนะคะที่นิวแล้วก็พี่เช็คยืนอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเป็นโซน Movie and Market นั่นเอง
อาหารกีฬาดนตรีนะคะแล้วก็ มีส่วนของ
คุณก็จะได้ดูหนังไปด้วยได้ช้อปปิ้งนะคะอาหารอร่อยๆเยอะมากๆเลย
หนังกลางแปลงก็มีด้วยนะคะก็นี่ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นจังหวัดเรา
ใช่แล้วนะครับและบริเวณด้านหลังของเราที่ต้องบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของเรานั่นก็คือการ
ซึ่งเดี๋ยวให้ทางเจ้าของงาน คือทางททท. เป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ
แสดงดนตรีแบบสดใสกับพี่ลุลานั่นเอง
สวัสดีค่ะก็
ค่ะเสียงไพเราะมากๆเลยใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของทั้ง 3วงนี้เนี่ยคุณสามารถมาภายในงานของเราจะเริ่มต้นนะคะกับคอนเสิร์ตช่วงเวลา
ตอนนี้ งานเริ่มเปิดตัวแล้วนะคะภายใต้มาตรการนะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนโดยการมีผลตรวจนะคะสำหรับผู้เข้ามาร่วมงานสามารถลงทะเบียนได้ผ่านหน้าเพจ Facebook ของงาน
2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปของวันทุกๆวันค่ะ
ใช่แล้วละครับ
นะคะคืองานพิดโลกเพพาค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปในโซน movie กันอีกนิดนึงครับ
สำหรับท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียน
วันแรกครับขออนุญาตเลย
มาลงทะเบียนหน้างานได้แต่ว่าให้อัดวิดีโอผลตรวจ
ใครที่เป็นแฟนคลับ ภาพยนตร์เรื่องอีเลียมซิ่งเราจัดฉายกันอย่างแน่นอนเวลา
การตรวจโควิด ATK มาโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่หน้างานนะคะ
18 นาฬิกา 30 นาทีครับ
สามารถเข้าสลับสับเปลี่ยนกับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วได้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันที่2 นะคะใครที่ชื่นชอบค่ะกับเรื่องชางชีนะคะ
คือถ้าคนในงานออกเราจะจำกัดคนสำหรับในงานนะคะ
ก็สามารถมารอชมกันได้แล้ววันสุดท้ายล่ะคะพี่แจ๊คขา
ก็
วันสุดท้ายเป็นวิน้องสอง
เข้ามาในงานได้
ขอเชิญชวนชาวพิษณุโลกทุกท่านนะคะ
คนที่มาแรงมากๆน้องมิวดูแล้ว
สนุกมากค่ะ
มาเที่ยวชมงานค่ะเราจะมีทั้ง
ไปดูมา
ส่วนพี่เล็กยังไม่ได้ดูนะครับอยากบอก
หนังกลางแปลงอาหารร้านดังอร่อย
กันครับ
มีความสะอาด
วันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่ากิจกรรมเยอะมากๆ
ผ่านมาตรการ การดูแลทุกอย่างนะคะแม่ค้าทุกท่านผ่านการตรวจคัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งโซนสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย adventure นิดนึงค่ะสำหรับโซนนี้นะคะเขาเรียกว่าโซน Extreme นั่นเอง
รวมถึงมีคอนเสิร์ตสำหรับศิลปินทั้ง 3ท่านนะคะ ทั้ง 3 วันก็คือมีวันที่ 25 26 แล้วก็ 27 ค่ะขอเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมชม
ใช่แล้วนะครับโซน extreme วันนี้เราจัดเต็มกีฬา extreme มาให้ชาวพิษโลกนะได้ชมกันแบบใกล้ชิดเลยไม่
นะฮะสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็รวมถึงชาวพิษณุโลกทุกคนครับ สำคัญครับที่เราจะสร้างความสุขนะครับให้กับชาวพิษณุโลกด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะนี้
ใช่แล้ว
กิจกรรมต่างๆ
เราจะเปิดโอกาสให้คนที่ walk in เนี่ยได้เข้ามาแทนที่แต่นะคะใครที่บอกว่าอุ๊ยฉันอยากจะมาดูหนังกับของเพื่อนกับเพื่อนๆแหละกับครอบครัวคนที่คุณรักนะคะเรา
ครับ ป๊อปไหนฮะ
พี่ป๊อปปองกูลก็ว่าอะไรตั้งแต่เสือชะนีแกล้งเล่นด้วยเหรอก็คิดตามผิดค่ะผิดชื่อเอาใหม่เอาใหม่นั้นคัดใหม่นะ
ป๊อป อ๋อนั้นออฟปองศักดิ์ คนละคน วันนี้ฮะเราจะได้เจอกับคุณป๊อปปองกูล
ค่ะ นี
นะครับและพรุ่งนี้เราก็มีศิลปินอีก
่ ใช่ค่ะ
เป็นวงที่เล่นดนตรีในแนวโซได้ดีมากๆนะฮะกับเจอพากินสัน
ค่ะ ค่ะ
และปิดท้ายวันสุดท้ายครับเรามีสาวเสียงเหินนะฮะ
เสียงเพราะเสียงใส
<laughs> ฟังดีๆมันดูเหินนะฮะเพิ่งเจอกับผมมาล่าสุดนะฮะสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะฮะเจอกันอีกแล้วสัปดาห์นี้นะลุลานั่นเอง
ทำไมดูเหินๆค่ะ
เน็กนั่นน่ะ การจากทิเบตบอดรักคนนี้โอ้โห ชุดไก่กับเน็กครับ เอานี่ขึ้นมาครับ นี่ครับ
โอ้โห
เศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกับผมนายทันจตุรงค์กรรมการผู้จัดการบริษัท On Top Organize จำกัด ตามที่รัฐบาลนะครับมีมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเนื่องจากผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งก่อให้เกิดการชะงักงานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน เพื่อให้สอดรับกับนโยบายดังกล่าว กิจกรรม พิษโลกเพลย์พาร์คเป็นกิจกรรมออกร้านและแสดงดนตรีที่จะจัดขึ้นณสวนชมน่านและสวนกลางเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศ และสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวตามแนวทางปกติใหม่ สร้างท่องเที่ยวหลากหลาย รวมทั้งประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ชาวพิษณุโลกมีความผูกพันและภาคภูมิใจ กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้เกียรติกล่าวเปิดงานครับ
นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลก กรรมการผู้จัดการบริษัท On Top Organize จำกัด กำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นโดยเฉพาะสเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะชอบนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ ได้พูดถึง กีฬาปีนหน้าผานะครับ ซึ่ง จังหวัดพิษณุโลกเราก็ เพิ่งเปิดตัวว่าเรามีเขาหินปูนที่เป็น หน้าผาที่ สามารถเป็นเส้นทางในการปีนผาเนี่ยหลายเส้นทางนะครับ หลายร้อยเส้นทางใช้คำว่าอย่างนั้นเลย ตอนนี้ทำไปแล้วเนี่ยประมาณ 30-40 เส้นทางนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จัดกิจกรรม สัปดาห์แห่งความรักณบ้านมุงนะครับ ปีนปั่นปลูก โดยมีกิจกรรมทั้งเรื่องของการเปิดตัวว่าเรามีหน้าผา ที่สามารถจัดกิจกรรมปีนหน้าผาเป็นกีฬา extreme เนี่ยได้ บอกว่า เป็นกิจกรรม แนวใหม่สไตล์วัยรุ่นนะ ที่จะมี กิจกรรมเรื่องของการมาเดินเที่ยวพักผ่อน มาออกกำลังกายมาเล่นกีฬานะครับ แล้วก็ มีบูธร้านอาหารให้ซื้อหากิน นั่งในสวนอย่างนี้ นึกถึงเวลาไปสวิตนะ สวิตนี่สวิตเซอร์แลนด์นะจริงๆ ผมเคยไปเมืองอินเทอร์ลาเกน เนี่ยนั่งกับสวนอย่างนี้นะ สนามแล้วก็ดูเขาเล่นไอ้ อะไรนะล่มร่อนนะครับ paraglider เพราะว่าพารามอเตอร์มันต้องมีเครื่องนะวันนี้ paraglider ล่อนลงมาจาก เขาหิมะเนี่ยแล้วเขาก็มาลงที่สวนที่เมืองอินเทอร์ลาเกนนะโอ้แบบดูแล้ว ท่านนายกคล้ายๆนะคล้ายๆ <laughs> นะครับ ถ้าเนี่ยเราเปิดสวนอย่างนี้ให้ลูกหลานเรามา ออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจมีกิจกรรมให้เล่นเนี่ยก็ตรงกับ play park เลยนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะ กระตุ้น ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็ จะเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่นะมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ เป็นผลทำให้ ทำเหมือนของศบคที่กำหนดก็คือการให้ปรับ สถานบริการสถานประกอบการ ในลักษณะนี้ให้เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็ เปิดให้มีการ ดื่มได้ดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึง 23 นาฬิกา พร้อมแต่ว่าคนอื่นกระตุ้นให้คนไปรับวัคซีนนะครับ
เดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ 5 เป็นต้นไปนะครับ ตอนแรกจะเชิญนับตั้งแต่ 5,000 แต่โน้ตกลัวนานไปนะฮะ
นานไปค่ะ
เอาแค่ 5 เฉยนะฮะถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
5 4 3 2 1 สนุกครับเกิดขึ้นแน่นอนตรงนี้ไปถ่ายภาพร่วมกันที่ backdrop ของงานตรงใจ
ขออนุญาตเป็นกดไหลได้ไหมคะ
นะฮะโอ้ด้านหลัง ใช่ ถังใหญ่เลยครับขายหมดเลยครับ ร้านอาหารสะอาดปลอดภัยป้องกันโรคนะฮะ
แล้วตากูก็ไม่ดีชิบหายไปกับพี่พัก
ก็ลุงบอกให้ฉันเต็มที่อ่ะ